กับสบายดีเนาะพแม่พี่น้องที่ที่ตามเนะาะไร้มือเลยเกินไหวซิมาเล่าเรื่องประวัติโบไลให้ฟังเนาะแต่ว่าบรสบายก็เลยบริอัดคลิปแต่มือนี้มีโอกาสแต่ิมาเล่าประวัติัวไลให้ฟังว่าเราเป็นจัจไดเนะาะโบไลเด็กะควบโบไลมีกันอยู่ไอ้หน้องกันอยู่หกคนเนาะ เป็นไส้ซีคนอะไรกันยิ่งสองเนาะบบไล่เดี๋ยเป็นคนที่สองคนที่สองของขบขั่วโบไล่เป็นคนที่สองบ้านบบไล่นี่อยู่คงสิดโดนแขงสลรวันเนาะบ้านแท้ๆเพื่อนแต่ตอนเพื่อนเกิดเกิดอยู่ไซน์หนงบัวจักหนําเพื่อนอะแต่ตอนอยู่น้ำกันเพื่อนอยู่คงิดโดอนแลวกับโบไล่ <_ d ue> ตอนช่วงหนึ่งที่ใส่ชีวิตอยู่น้ากันเพราะว่าคอยกับตกงานนอนก็เมื่ออยู่บ้านน้าเพลินจะมีเรื่องตลกตลกหลายอย่างตอนใส่ชีวิตอยู่น้ากันั็ก็เลยสิมาเล่าให้พ่อเมีพี่น้องฟังบรไรนี่อายุประมาณสามสิบกว่าเนาะแต่ว่าสีสา่สามทิบสไลด์บัวเน่ยใจต้องไปถามเปินเองเด้อ <laughs> เ,เขาเลื้ยงกันเลยเนาะคือการรักษานึ่งตอนใส่ชีวิตอยู่ครับข่อยเนาะอยู่น้ากันเพราะว่าเพื่อนไกลๆก,กันก็เพื่อนแต่ก่อนกะพากันอยู่บ้านนั่นแหละตอนตรงงานมีเหียเหว่าอะไรก็อยู่เรื่อนนั่นแหละไก่ย่างไปเล่นน้ำกันละเดี๋มีย่างกะไรเหมือนที่จะชวนกันไปหากินหาอยู่ไปพู๋เนะาะหาลนง่วงนอไม่ เอาคุยไปกันมา,าบาทนี้ไปหอดเลขสิออกมากซื้อเลขแล้วมันมีแนวเหตุเราอยู่บาทซื้อเลขซื้อเบอร์นะวันาหาเงินอยู่ใส่กับโบมี่คุยกันเหตุอย่างไรเนาะอันนี้ตอนที่หนึง่งตอนไปหามากตานเนาะเอากันส่วนกันสิเหตุจะได้สิมีเงินซื้อเลขว่า มากกันมีป่านหนึ่งอยู่บ้านเราเห็ดน้ำหวานขายน้ำหวานใส่มักตาลอ่อนนะเออเราพันธับซื้อบ,บาทนี้ก็เลยได้ไอเดียกันเอาส่วนกันไปขึ้นมักตาลขายได้ปะนี่แล้วดูการมักตาล <c oughs> ก็ไปแล้ววันขี่รถขี่รถจักรเก่าๆจะไป <c oughs> น้ำมันใส่รถจักรกับมุมี้รถมอเตอร์ไซค์นั่นนะ่ะ ก็ไปเส้นน้ำมันเขาพี่ครับเส้นน้ำมันเขาเขาขายเกี่ยวหนึ่งหาพันเนาะเกี่ยวหนึ่งใส่ไอ้นี่เกี่ยวหาพันเกี่ยวสิบพันใส่ขวดขวดโคดแก้วนั่นน่ะเือเคลื่อนใกล้นั่นแหละครับไปเส้นเขาไปกระี้ไปพูดแลแ้วแถวๆทีนผู้ผนไปขึ้นมกตาลไอไป็ก่โมเมนต้นมกตาลตัวเองไปลากเขา <laughs> ลากมังตานเขาเออไปก็คืนน่ะต้นเตี้ยก็คืนได้นอ่องกับคอยนี่ละคืนมันมาคืนนะมันสลาดเลยมันบอกว่ามันคืนมาได้ไม่ได้คอยคืนไปก็ต้นเตี้ยก็คืนแล้วคืนได้คืนได้อยู่ต้นบางตานกัเอาลงมากกับมาพาพาแล้วก็ใส่ทุกอย่างเนาะทุกอย่างใหญ่เนี่ย เอาไปมากก็มีมีต้นหนึ่งคืนไปมันต้นสูงเลยก่ะบ่ได้แล้วว่างเพนกันเพจจะได้ว่าชิขืนได้ต้นสูงเนาะพีพอต้นสูงสองต้นอยู่ใกลๆกันบั่ไลก็ว่าเออในหน้าพู้นั้นมันมีไม่ไม่สังไพยได้ปะไม่สังไพยมันสีิงใหญ่เยนะิ่งใหญ่ก็ไม่ไพ่เนี่ย และกิง่งกิ่งที่อยู่ทั้งขางมันนะมันสีแข็งอ่าอะไรบอกซื้อนอกวันหน้าไปจะไหนก็สิมาไม้ทีหลังไปกับไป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 ,ไป,ไปวะกับไปตัดคือผ่าไปน้าเยโป้งเป้งโป้งเป้ปงผ่ากับตัดตัดหล่นหึมลงมากับมาสิดไอ้ปลายทั้งขางมันออกเนาะเออกค่นเนีมสายเนยมขัวอะไรอย่างเจ้าของเขามาดิมาตัดสิดเรียบร้อยกับผากันแบก แบกไปต้นมะตานเหละไปสั้นขึ้นต้นมะตานกระหอดหอดไอใบนั้นพอดีมองมองก๊กมันน่ะนะมองกานมันหะมันกับริ้ฟาด่ดเนาะว่าอะไรกระจาทั้งลมหอยกระขึ้นไปละวาก็ห้านลงมาบาดต้นคางๆามันตีดกันช่วงนั้นก็เสียงเป็นเสียงตายอีลีขึ้นมะตานมาขายกระมากระห้อง ใช่ไรให้จะได้ให้ลงเพะนี่ว่าบอสิขึ้นต้อนอีกต้นหนึ่งเพราะว่าต้นหนึ่งมันเมื่อละเดอาลงณเมื่อละหมากมันอะไรบอสต้อ,องลอง <c oughs> ปีนไปได้บ่ว่า,วาปีนน้ำใบมันอะเฮ้ยตัวเองอะเอาจังซันเลยบอก่าเอาเลยอะไร <c oughs> ว่าตัวเองก็เบิ่งแล้วก็ล่องเหยียบเบิ่งเนาะมันก็เป็นตาสีปีนได้เพราะว่าใบมันหันกงมาใส่กันนะ ไอ้ใบอีกต้นนึงะมันกงมาใส่อีกต้นนึงอืมแต่ถ้ามันบ่ล้มม,มันก็โอเคอยู่บ่เป็นตาเสียวลองเหยียบเบิ่งจองใบอีกต้นนึงมาแล้วก็เหยียบจัดก,การใบต้นนี้ไปเฮาก็จับทั้งเทิงมัเนาคอยจองไปตนก็เสียวเพราะว่าใบตาลทั้งขางมันสิเป็นน้ําเด้เออเพราะว่าเฮาใส่ตีนป่าขึ้นไปมาก็เหยีย,ยบคามไป ขามได้ไดแค่เนี่ยจะขามได้ถ้าล้มมากลลวต้นมันแยกออกจากกันก็ยมันตกตายซื้อๆแหละก็เลยเสียดปลายมาเล่าให้ฟังในมือน,นี้แหละ <c oughs> ขึ้นไปต้นนั้นขึ้นไปต้นนั้นแล้วครับซิีดมามันลงมาจากนั้นก็ไล่เอาไม้แะละไปกาจะต้นนนัแล้วก็ลงได้มักตาลมาอะไรก็พาขี่ากการถจักรกับมาได้มักตาอ่อนแ้วเนาะหนังก็มาคายให้เขา สิบพันเศ้าพันแบ่งกันนะกับวอลร้ายมันได้ดรอกกลพ่อได้ซื้อเลขซื้อเบอร์ซื้อเลขก,กับ่พ่อชิดทื่อรอก <c oughs> <c oughs> แต่ว่ามักเรนมันมีน,มหนเหตุมักเสียงโชกว่าสันซะเออไอ้่พ่อชิดทื่อชิดทื่อหเออเอาเรื่องมักตายก็จบไปเนาะ <c oughs> มาในเรื่อง <c oughs> มักซื้อเลขคือเก่าแล้วก็ไปหายู่ <c oughs> หากินอยู่ตีนผู้อะไส่วนกัน ส่วนไยก็เป็นคอยอะไรไปส่วนโมคอยอยากไปเรามันะไปหาอยู่เพื่อนไปไปไปหาโนม่ย่ะไปกับไปอนล่ะแต่มันนั้นไปกับไปอยู่แต่แผนของมันเลึกๆมันจะไปหาเลยอ่าเป็นมักเรียนเรียดได้แต่กี่ไรมักเรียนเลียกคือกันไปมากก็จักมันถือเขาแปลงย่างอะไรล่ะเขาแปลงไอ้ป้องบานเห้านะเขาแปลงท่าหนา ไปกับเขาไปป่าแลนะ้วแถวตีนผู้ในบ้านหันมันชิมีผู้เนาะบ้านไกผ่ผู้มันคงิโดนเด้อไปพอกับเขาไปหาหนาใหม่เลยในป่าป่าก็เลิกแล้วเป็นตะยานอยู่ได้หรออาตาว่ากันยังเวียนอยู่บัวไล่กับพ่อต้นใหม่ได้ใหญ่ๆนี่ก็ไปแว่ตลอดเลยแว่อะไรเอาแป้งมาแล้วลูปจะต้นใหม่แล้วก็ฮุกทิงทันแล้วจักมันเห็นบัวเห็นบัวจักน้ำมันมันบ่าหวย ก็หูค้าเลยยานแหละโอ้ oh, แล้วตัวเองก็ไม่หาหนาหมัเออห้าวันแหละเอออยู่พี่นะอยา่าคุณเลขก่อนว่ะหาหัวอีกอนเออบางทีก็ยา,กยานพีนําไปเหือ่อได้เห็นมันเห็ืกันมาเขาเน้มกกันก็ลงไปนําตัวเองอยู่ในป่าหนาหมัเนาะลงไปกับไปเห็นตน้ตนโพต้นโพ่เป็นตะยานอยู่ได้ละ่ะต้นกับปอใหญ่บันได มันก็เอาแป้งไปฮุกอีกโอ้ยบ่พอตอนยังแปลกๆนะมันก็ฮุกเม็ดหาเลขหาเบอร์ได้มากนะับอซื้อแล้วบดถืออีกโอ้ย,อยเอาเดี๋ยวสิ่เราไอตอนกลับหนอดจากหาหน่อใหม่ชุดนั้นค่ะว่าม,มันมันมีชุดหนึ่งมันตลกอยู่แต่ว่าใบไหไลเถียวอยู่ขี่รถจักรคันเก่าๆนั่นแหละไอ้มอเตอร์ไซค์อะกับเบกกับชิฮักอลไรแหละกับขี่มา้าเลยบุรีบุลเป็นคนสอนเนาะ เป็นคนขับข่อยเป็นคนซอนบ่ไดก็ขี้มาขี้มาไปชนข้นหน้าจักเบรกหักยามไดเพิ่นยังบ่ฮู้โตเนาะตอนน่ะกะเร่งแล้วสิคล้อยเร่งว่าพอสิฮอดค่อยแล้วสิเหยียบเบรกว่าน่มันไปพอไดขางหน้าอยู่บ้านั่นสิเป็นเป็นไหหน้าแล้วกเป็นหน้านะมันสิบ่สูงบ่ไดพอไดรถไปได้พอสิเหยียบเบรกแล้วเบรกหัก หลดไปชนกันน่าผ้ากันปีนเลยโอ้ใกล้นเนี่จะปวดเจ็บเอออันนดียก็เรื่องไปหากินนอกกำมกตาลเอาผ่านไปตั่นมากอ็เรื่องบ้ไลซ้ำอ่างอ,อ้า <laughs> แต่ก่อนบ้ไลซ้ำอ่างไเลเข้าเป็นนุ่มๆน,นอกไว้รลุนเพื่อนเนี่ยบ่คอยไปใช้ดอกอยู่เหือนเจ้าสิไปหาก็ ไปหาโมไลอีกสักคำหนึ่งนี่โมเห็นตะกี้ไรเพื่อนสิท่าแปลงไงเกิ่อนเปลงยนยังตะกี้แปลงตะลับแปลงอาเซ่เนาะอืเราชิซ้ำอ่างนี่เราชิท่าแปลงอาเซ่อะไรกัใส่เสื้อน้าหนาบางที่ไปไอไปโอ๊บอยู่เหล่าวเขาคนไหนตัวเองก็ไปหาเหมือนัน จอยเอาแม่แม่เพูนซื้อจอยเนาะนอปืมจอยแม่ซื้อไซสแต่ว่าขอยืมจอยเมื่อไรไม่ไซสนี่จัก้าก็ว่าไปหามันอยู่เหล่าเขาเด้อมันมักอยู่เหล่าเขาก็ไปเออดหาแหละโอ้ยออกมาเห็นยังไงฮะท้าแปรงอาเซ่แบบเมื่ดนาแต่เดิเขาไปโอ๊บผิวมองเศร้าหน้าเพลินคือเหล่าเขา โอ้ยม,มือเลยไปหาเนี่ยกะเพื่อนสิตุ่มผอมเลยแดดเทียงเพชรบางที่ตุ่มพะหอมท่าแป้งตุ่มพผอมในเหือนนะโอผิวโอผิวอะไรโอ้ยนาขาวอัตนาคนก็าขาวตะกี้ขาวอยู่นีท่าแป้นนาขาวแต่ข้อดำพ <c oughs> อเวลาท่าแป้งันจะท่าแต่นาเด้ แต่ว่าข้อออกบริทานาข้าวแต่ข้อดำบุไรเป็นคนเก็บตู่อายแต่ก,กี่เป็น,ปนคนอายไม่ไหวนะนันโดแจ้งจังไงอย่างม,มามาคิดเดียวเดี๋ยวจะประกาศ่ายแล้วก็เก็บลิปออกกล่องเป็นอายแต่กี่ออกหน้าแต่แต่บุท่านแจ้งคุณตีซี่ตีหาหกโมองออกหน้าบาุไรแรงๆในซัมฮามะฮกโมงแรงไปเอนเนนเนนินอยู่เหือนในโบเห็นไลยเป็นบบอยู่ คนมันสีขาวมากประมาณถุ่มหนึ่งสองถุ่มหมดเจ็ดเป็นมุกเรียงบาทห้าพกคนละเออเจังสีเห็นโบไลหมาขี่รถทีไปแล้วจะกี่กันตอาแต่ตอาแต่ตอาแต่ตอนแต่ย่านเขาเห็นโอ้ยเปล่ามันสีขาวมากเนี่ยห้าตัวอย่าขนาดเพราะว่ามักไปเหรินน้ำเพลินเอามักคุยกันอะไรคุณมีเวียคุาชาบานนอกเขาคุยนั่นคุย be. นี่แหละหมาส่วยให้เทคแน่เพื่อนก็มีโทรศัพท์ไอ้ เด้อเรื่องผู้ชายผู้สาวตอนมีโทรศัพท์เนี่ยก็โอ้คุยนี่นะแจ็คแมนผู้ใส่ผู้สาวมาแต่ใส่ลายลีเพิ่นเนี่ยเจ้าสูส้ว่าช่ววันไหนตอนตอนหนุ่มๆเนี่ยเจ้าสู้เจ้าสู้ขี้ขนคุยน้ำเบาขาดแม่หา่างนั่งบายผู้ชายผู้สาวเราเสร็จจ้ะคุยเพิ่นเนี่ยหน้าตาก็บอกบันไดหรอกแต่ว่าค่าร่มเพิ่นดีเออ คาลมเนดีเด้อบ่ไล่นี่เจ้าสู้คาลมดีอือเพิ่นเว้าเปินดเ,เ,นด,เ,เนด้ยอกยอกเว้าจังซั่นจังซี่กับผู้ชายผู้สาวนี่เว้าเปิ่นเด้ยอกนี่เขาก็มาคุยกับเพิ่นอมืมาบ้บ่ไล่นี่กอ้าวเว้าเรื่องหวยเนาะกลับมาเรื่องหวยมีช่วงนึงบ่ไล่มักมักเล่นกีฬานํา คุมใครคือคุมโค้งใหญ่ตะกี้คุมสองบ้านโค้งใหญ่สิจัดทีมกันเตะบอลตลอดดอกมีช่วงหนึ่งโบ้ไล่ถือเลขกนักโอ้หไรหลานกีบเนียช่วงนั้นได้ถือนักได้ถือเลขกสามตัวโอ้บาโบ้ไล่ <laughs> ถือเลขประมาณหไรหลานกีบเนาะอ,อืมมากขาเลยโบ้ไล่ชิสือสุดกีฬาให้ทีมเนาะ ทีมครงใหญ่ตะกี้เอาเรื่องชุดกีฬาก่อนเนาะที่ซื้อชุดกีฬาเอา้าบัถึงเล่ลงทุนซื้อให้คนก็ซื้อไฮรีพนะิคนในคนสปอร์ตอยู่ยงโป,โปห้กัน่นมีเงินไนสปอร์ตตะกี้ <laughs> ถึ้เล่ไปซื้อขี่รถจักรไปสองคนเลยไปปากเซ่นอะเมืองปากเซ่ตัวอ,อยู่บ้านมันโมมีเป็นทีมเด้นกับไปเมืองปากเซ่าพากันขี่รถไปแล้วไปหอดไอ้วงเวียนอยู่ปากเซ่ ตัวเองเป็นคนสอนกระง,ง้องมันไปอย่างไรแบบวงเวียนสงสัยขี่ย้อนสอนไปบ่พ่อเข้าตำรวจเป่าลูกหวีนน้ำปี๊ดปี๊ดเหรอหตัวเองของหัว,วลังไปเบิดมันยังเหลือบอะไรเขาเขาเป่าไปแล้วกันหัวลังกับพ่มีรถคันเดินเนาะนีรถคันเดียวขี่ต้อการสองคนนะตำรวจก็กบจอดๆๆๆๆจก้อนจอดก้อนเจ้าขี่ย้อนสอนได้หนีรถนี่พิษระเบียบจะละจอดได้เพื่อนวะ เอาไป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 ป้อมป่ะไปคุยกันเอ้าไปก็ได้ไปแล้วแค่เขาพิชหนอก็ไปป้อมไปกับตำรวจกับว่าพิชแล้วจะเอาใจไดรล่ะไปกับก๊อกับขี่กับบุมีนักซื้อรถกับบุมีนี่เสด็กางรถไปแล้วไปยังเมื่อล้วรนะหนอจะใจไรบุไล่ก็เลยไปเขียอ่เพราะว่าเพิ่นมีเงินเด้ถือเลยไปเขี่กับเขาเขี่เงินเราแหละ จากาเนาเทไรตอนน่ะโมูหว่าแสนหนึ่งหรือแสนหาหรือเท่าไรเนาะท่านก็ยอมปล่อยก็เลยพากันไปซื้อเสื้อไปซื้อเสื้อก็าไม่ได้ซ่ําเสื้อกะมันมีแบบเต็มสุดที่อยากได้เนาะมีแจะแยกกันก็เลยพาพากันขี่รถกลับกลัาบมาเกือนกับพากับมันาวหัวแล้วอถือตำรวจจับเอาเช็คเบาเรื่องเตะบยบานนอกประเทศเรื่าฟุตบอลทีมคงใหญ่คงคุมสอง โมไลนิเก็งอยู่ศูนย์หน no like ้าตลอดเพิ่นมักเล่นกีฬาเตะตะกร้อเนาะเตะก้อกะต่อบ้านเฮาอยู่ไทยตะกร้อเตะบ้านเพิ่นจะเก่งเพิ่นสิเก่งอยู่2ประเภทนี่แหละอือแต่ว่าบ่ถึงกับเซียนดอกแต่ว่าเก่งพอพอตได้เนาะเรื่องเตบ้านคุ้ม่อยนี่มักอีหลีกองเสียกะหลายพวกชาวงชาวบ้านน่ะเขาสิออกเงินให้พองพอบ้านตรงเต มากกว่าชันซะหากเก่งกับโมบันไดดอกลงแขลงแต่ได้ตกรอบรอบแรกตลอดหล่อทอมฮิทน่ะมกุกไก่ผ่านเขาแต่ว่ากองหน้าเนี่ยกับซีบาเรลล์โบไล่เนี่ยเพิ่นนี่ที่ว่าเป็นโรนันโดยอยู่ในบ้านเลยในคุ้มมือคอยนั่นน่ะในคุ้มสอง่โบไล่สิเป็นโรนันโดเลยเป็นยังย้งยามว่าเป็นโรนันโดมากซับเพิ่นเนี่ยโอ้ยว่ะ ส่งบาในเพิ่นนี่สิลอกล่อเข้าไปไอ้ฟังตุงคามนี่เราซับจนไล่ตาหมน <c oughs> บางทีเราเองไนยังง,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 ง่งไงง่วงบอลนะงงบานดาไล่ตาตัวเอง,งไงซับลายโอ้เลยซับขาหลอกบางทีตัวเองก็จนไล่ตา <c oughs> บองทีเราอยไงยังเห็นคลขีปนะแตาเหยนคลขีปแล้วซับบาดน,นี่พวกเจ้าสิหัวหลอด เราเกง่งๆทึ่งไหวน้ำบัวลายเตะบาเนานะมากแต่บ่เคยแบบชนะเนาะได้มีโอกาสกลับบ้านนได้ชิ้นส่วนรถต่างทีเสียรถซับให้เบิร์นได้ชิงลงคทียบให้เบิร์นได้เลยใช้เดือดฐาได้กลับบ้านก่อนมาอีกเรื่องเอาเรื่องบัวลายมากรุงเทพเนาะ้อผลขึ้นมากรุงเทพเท่านึงเลยมากับน้องตัวเองนี่แหล้ว ก่อนสิมาก,ก่อนอย้อนข่วมลำบากเนาะมันบ่มีเบียรเห็ดแจ๊กสิเปียเห็ดใส่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็เฮ็ดบ่ค่อยได้เอ้าสิลองมากรุงเทพ่ยวป่งมึงถืออาแบบมีเงินมีข้ามน้ำเขาคนะั่นน่ะคนเฮากัส่วนหลายกัคนลาวกามาอยู่ฝั่งไทยเนาะมาหางานเปิดสิหาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองให้มันกุบ่บ้านเฮาตะกี้10กว่าป,ปีที่แล้วก็บ่ม,มีงานเฮ็ดเนาะอ้ะาวบ่ไรก็มีเงินส่างนั้นกัน เงินถือเหรียญถือยังกับประจักน้ำเพล่แล้วสิขึ้นมากรุงเทพป้าแต่งตัวซัมดาราเกาหลีเลยสิขึ้นมากรุงเทพเราไปซื้อรองเท้าเนาะรองเท้าผา้าใบคู่เราพันกูาบาทพอด้าเต็มสุดอีนนี้เหมือนอ่ะเพราะว่าก่อนเพิร์ลไปเพิร์ลยางมาเร็งน้ำล่นนำลองทุนไปซื้อรองเท้าพันกว่าบาทถือว่าแพงได้แต่กี่เป็นซีบีถือว่าแพงเนะลยรองเท้าพันกว่าบาทเนาะไปซื่อนะเต็มสุด ไปนะอ,อ้าวกำนองตัวเองผ้ากันไปมีคนส่งเราตะกี้เนาะเพราะว่ารักรลอบขามาบ่มีไอ้ไบริเฮดบัสเด้ตะกี้บริเฮดบัสพาสอร์ตมังอย่างกาลักหลอบขามา,มมดดญญาขามา,า,มาบ้าไลกับอันนี้บ้ไลมาเล่าให้ฟังเด้อก็าผากันนั่งรถรถกระบะอะอัดกันมาชีฮอดกรุงเทพแ่ะฮอดมอฉีดเปินว่า ตำรวจเห็นตำรวจเอินรถก็ได้จอดเนาะรถกระจอดต้องว่าแล้วกระพ่าก็นั่งเขาก็ให้กินเข่าก่าก็นั่งทางๆเสงเซเว้นเพื่อนวะบอกให้ฟังกรบพ่ากันไปสื่อมาหมามาหม,มาที่เป็นกล้องน่ะนะแล้ไม่นมีซ่อมซ้อมดานคางนะส้อมปัติษเนาะด้านคางกล้องมาหมาเป็นกระกดคหนามกดย่างยางดีเลยเพื่อนว่ะเขาออกมาหนออบานนี้ ก็มาเปิดท้าเนวสิส่วนมามามากินซอมนะเนาะไปซอมมันภาพปัดเพราะว่ามามาที่เป็นชอเป็นซอมอ่ะมันสิเป็นแบบฮักขนาดแล้วมันมีคอที่เห่าเฮ็ดที่เห่าดึงอะไรกะแข็งตัวใด้่โบไร่บ้เคยกินมามาจักเถือ่อเอาซอมออกมาแล้วคิดว่าซอมหักกลับไปถามสาวเซเว่นที่พี่ไอ้นี่มันหกักปุ๊บวะ มันว่าสาวเเว่นมันไม่ได้หักพี่อะดึงมันออกเนี่ยเขาไอ้ทำมาแบบนี้ว่ะโอ้โอโอาายว่อะไรกับเสียหน้าเสียตาหัวออกมาหมดว่ะมากร <c oughs> ุงเทพครั้งแรกน้องบดจักนั่นแหละเล่าก็ถึงทรงกลับกับน้องเลยเล่ากับพ่อมาอีกเลยลาบเลยเที่ยวนะพวกชาวบ,บานไล่ได้ขามาตั้งแต่สุดนั้นกระซ่งสิบโบเห็นบ้ไรในมือนี้เนาะ ที่เพิ่นได้เฮ็ดคลิปในมื้อนี้ก็ย้อนเบิ่งบ่ได้มาไทว่าจักจังว่าได้เฮ็ดคลิปให้ไอ้ประชาชนเฮาได้เบิ่งไดหัวเนาะอันนี้ก็เรื่องลาบ่ไล่ก็ยังมีหลายอย่างเนาะแต่ว่าเท่าที่จื้อๆก็2-3เรื่องที่อยู่นํากันใชีวิตนํากันช่วงนึงเนาะอือแต่ตอนนี้เพิ่นก ดังและนอ้อยอยู่ล้วเ,าเ่ากรเธอว่าเป็นก็มี่น่ะลายยางชีวิตเป็นกะดีขึ้นยอนว่าการเห็ดคงเห็ดคีบนอ้จังววะโบไลตะกี้กับโบมี่ยังเรื่องโบไลกัเป็นแรงบรนดาลใจให้คอยนั่มนอ้ที่อยากเห็ดยูทูบเกี่ยวกับเฮ็ดอาหารบร่ให้คว่มหูคนบอ่อโบไล่เป็นคนที บ่ฮู้ว่าเพิ่นเรียนจบหยังแต่ที่แน่ๆนี่ม .3 ก็เพิ่นอาจจะจบดอกเนาะสิฮู้เพิ่นก็ประสบความสำเร็จในด้านนี้ทั้งๆที่เฮาบ่เคยคิดเคยฝันเลยว่าการายูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สิเป็นรายได้ได้เนาะแต่ว่ามือนี่ก็มาเห็นแล้วก็เอาอยากเอาบไลเป็นตัวอย่างแต่ก่อนก็คิดแต่ว่าบ่บ่กล้าที่สิายรูปลง YouTube ให้คนเบิ่งเนาะ แต่มาครูมือนี่การดำรงชีตมันลำบากจะต้องมาปับ๊บโตเอาบวไล่เป็นแรงมันดาลใจในการเห็ดยู u ู u ค e ่องค่อยเองเพื่อสีเปลี่ยนบางครั้งมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเฮ้าก็ใได้เนาะเพราะว่าเพิ่นความรูกกับโบมี่ยังกับโบมี่เพิ่นกับยังเห็ดได้แ้วก็มีคนเบิง่งแต่ว่าอยากบอกให้ัยรุ่น ทีมีโทรศัพท์ทายเล่นจตงซันจต่งสีเนาบางทีก็เฮ็ดคลิปที่มีประโยชน์ทายคนเบิงอาจจะมีคนติดตามเอาเพราะว่ารกสูตร,ร,รน,น,น,อออน,นี่โรงเรียนบุมีสอนเนาเหลืองออนไลน์โรงเรียนเท่าบุมีสอนแต่ต่างประเทศเขาเฮ็ดแหลกสร้างตัวเองได้ มีเงินเดือนมีชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขเพราะว่าไร้ยคนเหตี่ตัวเองใส่ชีวิตประจําวันแล้วกาเหตุในสิ่งที่ตัวเองมากเพราะเหตุออกมามีคนติดตามแล้วก็มีไายได้เขาก็มวนแล้วก็ได้เงินนําอ,อันนี้จะบอกว่ามงทีหลร้คนกาอาจจะพรท่านได้จากอยากให้ลงมือเหตถทา,ายคิดยันก็นได้ ที่มันมีประโยชน์เลยกะตะลกโบเดือดร้อนภัยเนาะเข้ากับงให้คนเบิ่งที่คลีบจมีความู้ต่างๆก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมกัสิมีคนติดตามเทาไห้่อย่าคิดว่าผมมีคนติดตามเนาะจะ่าคอยกับได้ลงมือเห็ดเป็นไปเรื่อยๆเลยคลิปกินคลีปใจที่มีช้าละเบิ่งเขาเห็ดก็สิเอามาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเพื่อสิมีประโยชน์หลายๆอย่า,าง ให้เฮาได้ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเฮาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆจึงว่าใน,ในเดือนกว่าก็คนต,ติดตามก็บ,บ่ทันหลายดอก30กว่าคนเนาะแต่ว่าก็บย่ยอมแพ้เดี๋ยวสิพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆควบคู่กับเหการเฮ็ดงานเห็ดการของเฮาหัา่นแหละบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ด YouTube อย่างเดียวเฮาเฮ็ดอย่นนางอื่นนําก็ได้งาเฮาก็มาถ่ายแล้วก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเบิง่งเอาเรื่องบ่ไก็มีเท่าน,นี้เนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหรือว่าคิดเรื่องอียังของเราออกอีเกเดี๋ยวสิมาลองให้ฟังนกีกเน่อเอา้า <laughs> ขอบใจว่าไรเดอเนียที่อนุญาตให้เราเรื่องโอเคโอเคบายบายขอบใจใหลายๆที่ติดตามฝากติดตามช่องไหดเดอพ่อแม่ประชาชนเอฟซีห้ายทางไหลท่าน youtube และกัเพจเพจนะขอบใจใหลายๆ